กระบอกตำรวจเอกธนทรคงเมืองผับการฐานรวจภูธรตัดทองแรงติดออกออกองร้อยตำรวจเอกสิทธวัฒน์แก้วน้ำเชื้อรองสารวัตรประกันสุภาพปากสถานีตำรวจภูธรปากคลองแรงสิดหัวหน้าชุดปกดพร้อมกำลังตำรวจชุดมวลชนสัมพันธ์กำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตสุขและผู้นำชุมชนชาวบ้านบางลำพูมาเพื่อรอรับการตรวจเยี่ยมตามโครงการชุมชนยั่งยืน แก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติหมู่บ้านบางุมภูครับก็จะจะนำเรียนนะครับท่านนายกนะครับท่านสมาชิกนะครับพ่อแม่พี่น้องนะท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับว่าโครงการนะด้านินงานยุมชนยั่งยืนเนี่ยนะครับมันเป็นโครงการของรัฐบาล นะครับมีการนําเสนอมีการดําเนินการตามนะครับยุทธศาสตร์นะเพื่อต้องการที่จะให้แก้ปัญหาแก้ปัญหายาเสพติดให้มันแบบยัง่งยืนค,ครบวงจรที่ผ่านมานะครับก็นําเรียนนายท่านนายกนะครับนําเรียนเพราะไม่ไปน,น้องว่าจริงๆแล้วกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยท่านพลตำรวจพล,ลบุรพลเนี่ยนะครับผู้ญชาการเนี่ยท่านได้ให้ตํารวจนะครับในภาคหนึ่งทาโครงการประกด นะครับเรียกว่าโครงการชารัฐร่วมใจต้านภัยยาเสพติดเป็นโครงการปัารกฏนะครับซึ่งทําเฉพาะตํารวจกับชาวบ้านในชุมชนต่างๆนะครับ <S <S ผมอยู่มาหนึ่งปีก็ไปครบหมดแล้วนะครับ14โรงพักแล้วก็ในปีที่สองนะครับก็ครบอีกแล้วส4ี่โรงพักถ้าบอว่าผ้ตัวส4โรงพักเนี่ยสองรอบในโครงการปัารกฏแล้วก็มาเริ่มต่อนะครับโครงการชุมชนยั่งยืนนะแนวคิดเหมือนกัน นะครับดังเรียนว่าแนะคิดเหมือนกันก็คือทายังไงให้ปัญหาย,ยาเสพติดเนี่ยมันมันคงไม่หมดนะครับให้เบาบางลงไปนะครับแล้วก็ทํายังไงให้พ่อแม่พี่น้องในชุมชนเนี่ยเกิดความรู้สึกปลอดภัยแล้วก็พึงพอใจนะครับเชื่อมัน่นศรัทธาการทําง,งานของตารวจนะครับคล้ายๆกับฝ่ายปกครอง